ใส่เต็มพิกัดเลยนะทุกคน
ได้นะครับ โลโก้ GLP
เจ็ดพันรอบร้อยสามสิบนะนี่
เดินดีวะมันตึงดีวะมันเปิดแล้วมาดีวะ หรือเวลาเราออกทริปเดินทางไกลไฮเวย์เราจะใช้รอบที่สูงสุดก็คือรอบท้ายๆตรงนี้ฉะนั้นไอ้รอบตรงนี้นะครับมันจะเดินทางได้ไกลขึ้น นั่นเอง
แม็กซิมัมไหมเด้ ลมแรงหรือเปล่าไหนมอบเด้
สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะพาเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ของผมนะ ไปทำชุดชาม สไลด์นะ ให้มันเป็นปลายแบบไหลๆหน่อยนะสำหรับสายทัวริ่งเนาะเราไม่เน้นเน้นความเร็วเราเราเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะ จากที่ผมหาข้อมูลนะ มีร้านทำชามอยู่ร้านหนึ่งนะ เรียกได้ว่าเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านชามสไลด์ของพวก automatic มากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าร้านนั้นจะเป็นร้านไหนเนาะไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปทำชามทัวริ่งกันนะ
ตอนนี้เรามาดูก่อนที่จะทำนะ ตอนเนี้ยผมใช้รอบเครื่องอยู่ หกพัน รอบเนาะ รถวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะ ประมาณร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้านี่แหละ กับรอบเครื่อง หกพัน นะ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย เราจะมาลุ้นกันอีกทีนึงว่ารอบเครื่อง หกพัน จะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอ้โห ผักกาดร่วงเต็มรถเลย โอ้ใบตองใบตอง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะผมอยู่บริเวณ คลองหลวงเนาะแถวๆตลาดไทย จากร้านที่ทำชามเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณห้าสิบกิโลเนาะเอ่อผมจะไปถึงที่นั่นประมาณ ตอนเที่ยงครึ่งนะจาก จี พี เอส ผมได้โทรนัดช่างมาแล้วเนาะ แล้วความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบได้ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบเนาะ จริงๆอ่ะความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นความเร็วเดินทางนะเวลาเราออกทริป เออเราจะไปดูกันนะว่าร้อยยี่เนี่ยหลังจากที่ทำชามแล้ว รอบเครื่องจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะ สำหรับชามเดิมนะรถผม กินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ กิโลลิตรเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำชามนะว่ามันจะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะลดลงไหมนะ จริงๆนะผมมองว่าถ้าเป็นรถทัวริงเนี่ยไม่สมควรที่จะรอบสูงมากนะเวลาเดินทางเพราะเราไม่ได้เน้นแบบว่าความเร็วเท่าไหร่เราเน้นเรื่อยๆไหลๆนะชิวๆเนาะสำหรับสายท่องเที่ยว ผมมองว่าถ้า รอบเครื่องต่ำกว่านี้อาจจะทำให้รถเราเนี่ยประหยัดน้ำมันลงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่า มันจะเป็นยังไงนะ จาก ยี่สิบหกจุดสี่ กิโลต่อลิตร จะเพิ่มหรือจะลดนะถ้ารอบเครื่องถ้ารอบเครื่องต่ำลงนะ ตอนนี้เราใกล้จะมาถึงแล้วเนาะ ร้านร้านนี้ตั้งอยู่ตรงที่ เอ่อซอยนวมินทร์สี่สิบสองเนาะ สี่สิบหก สี่สิบสี่ นี่ ถึงแล้วนะนี่ซอยนวมินทร์สี่สิบสอง เข้าจากนี้ไปอีกประมาณกิโลนึงนะจาก จี พี เอส
ขับต่อไปยังซอยนวมินทร์สี่สิบสอง อีกหนึ่งกิโลเมตร สายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อน่าจะเป็นร้านนี้แหละ ครับ มาถึงแล้วนี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับ พี่เขาก็กำลังทำงานอยู่เลยนะ
ฮะ
พาคุยคุยกับคุยกับคนดูคุยกับคนดูครับ นี่ มีลงกลึงมีอะไรพร้อมอ่ะพี่เขามี จี เอส ด้วยแล้วก็มีฟอร์ซ่าเหมือนกับพวกเราด้วยเนาะที่เขากำลังทำชามอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถเราเนี่ย มีอะไรที่จะต้องทำบ้างเนาะ อันนี้เป็นงานของลูกค้าเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นงานของลูกค้าที่เขาสั่งไว้
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือเรา
เป็นชามสูตร หนึ่ง เค หนึ่ง
อ๋อครับผม
อ่าตัวนี้เป็นชามฟอร์ซ่านี่ฟอร์ซ่า สอง เค สอง
อ๋อ
อันนี้เป็นลูกค้าประจำเขาเคยเอาชามมาทำกันประจำ
อ๋อ นี่ส่งมาจากต่างจังหวัดเหรอครับ
ใช่ครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดครับ
อ๋อ
เขาส่งมา สี่ห้าชุดแล้วครับ
อ๋อครับผม
เขาก็
เอ๊ะทำไมมัน ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
อ่าโอเค ก็คือจะเป็นสูตรของ สอง เค สอง หรือเรียกว่าชาม touring นะครับ ชาม touring ก็จะเป็น
อ๋อครับ
สอง องศา เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งเยอะเลย อธิอธิบายเยอะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งนะว่า
ครับ
เป็นยังไงเนาะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันยาวๆเลยว่า เอ๊ะทำชาม touring กับชามแนวซิ่งแตกต่างกันยังไงอะไรยังไงเงี้ย แล้วความละเอียดขององศาชามเป็นยังไง อ่า นี่ก็ส่งให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
ต่อบาร์โค้ดไว้ให้
เดี๋ยวรอพี่เขาทำงานส่งนะนี่จะน่าจะเป็นงานส่งมาจากไปรษณีย์อะไรประมาณนี้นะ
ครับผมนี่ครับร่อง
ครับผม
อันนี้คือร่องเม็ด นี่คือร่องเม็ด
อ๋อเปิดเปิดหมดเลยใช่ไหมครับ
เปิดหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องขององศาการเปิด แล้วก็การเปิดร่อง เปิดยังไงให้ได้ต้น เปิดยังไงได้ปลาย เปิดยังไงเป็นแนว touring เปิดยังไงเป็นแนวซิ่ง โอ้ยเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดเดี๋ยวเราไปรื้อรถเจ้าของเขาก่อน โอเคปะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คือรถผมตอนนี้วิ่งมาประมาณหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่ากิโลแล้วเกือบจะสองหมื่นแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะว่า ชามที่เราวิ่งมาระยะทางเกือบสองหมื่นโลเนี่ยสึกมากน้อยแค่ไหนเนาะ
เรียบร้อยปุ๊บช่างกิ๊งก็จะมีเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือวัดตัวนี้ แล้วก็มาทำเป็นเปิดร่องแบบนี้สวยๆอ่า
อืมครับผม
อันนี้คือเสร็จขั้นตอนในการเปิดร่องเลยนะ
ครับ
โอเค ต่อไปนะครับเมื่อช่างกิ๊งเปิดร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่างกิ๊งก็มาเข้าเครื่องกลึงแล้วคราวนี้เราก็จะมาปรับองศานะครับ การปรับองศาเนี่ยนะครับก็จะมีเดิมๆเขาเนี่ยสิบห้าองศาคราวนี้เราเองจะปรับเป็นแนว touring แล้วแนว touring เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับก็คือเดิมๆมาสิบห้าเราก็ปรับเป็น สิบสี่จุดแปดนะ สิบสี่จุดห้า
ครับ
นะครับองศาแรกก็คือสิบสี่องศาที่สองก็คือสิบห้า
อืม
อ่ะฉะนั้นเป็นไงครับมันก็ยังเหลือความเงาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นองศาเดิมเพราะว่าเราต้องการที่ให้ท้ายเนี่ยมันไหลเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับโอเคไป
อย่างเราปรับไปครั้งนึงอ่ะ
ครับผม
อายุการใช้งานของชามจะอยู่ได้นานไหมครับ
อยู่ได้ตีสักสามหมื่นโลอะครับ
สามหมื่นโลเลยครับ
ใช่สามหมื่นโลจริงๆแล้วอะตามอายุการใช้งานของศูนย์ที่เขากำหนดไว้ให้เลยอะครับสองหมื่นห้าพันกิโลฉะนั้นเราสามารถที่จะยืดได้ก็คือสามหมื่นหรือสี่หมื่นก็ได้ครับดูว่าชามมันสึกมากน้อยแค่ไหนถ้าชามสึก เป็นท้องช้างอย่างนี้ก็สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้ว
อ๋อครับผม
นะครับ โอเคคราวนี้ชามก็จะเสร็จแล้วนี่เห็นไหมหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้สององศาทำไมช่างกิ๊งถึงกึ่งเงากับกึ่งด้าน
ครับ
ช่างกิ๊งมีเหตุผล
ครับ
เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยหนึ่ง มันสวย
สวยมันสวย
สองนะครับทำให้ลูกค้ารู้ว่าเป็นสององศาแต่ถ้าเกิดเราทำเงาอย่างเดียว
ครับ ก็เหมือนกันหมด
มันเหมือนกันหมดลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นสององศาถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อันดับที่สามทำไมช่างกิ๊งถึงกึ่งด้าน กึ่งด้านเนี่ยมัน สามารถที่จะลงพื้นแล้วใช้งานได้เลยแต่ถ้าเกิดเงาเนี่ยเป็นไงมันเกิดการลื่น
อ๋อครับ ครับ
ฉะนั้นช่างกิ๊งก็เลยไม่แนะนำที่อยากจะให้กึ่งเงาแต่ถามว่ากึ่งเงาได้ไหมได้
ครับ ครับ
แต่ว่ามันกึ่งสวย เวลาโชว์ในตู้เนี่ยมันสวยมันเกิดความเร้าใจอยากซื้อไง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเรากลึงด้านเนี่ยคือเราเน้นใช้งานเนาะมาปุ๊บก็ประกอบใช้งานได้เลย
ผมจะมันจะยึดเกาะกับสายพานได้ดีกว่าเนาะใช่ครับ
ใช่ใช่ด้านเนี่ยเขาจะยึดเกาะสายพานได้ดีกว่าสังเกตไหมว่าชามที่เราใช้งานไปเนี่ยมันก็จะด้านแบบนี้นี่แบบนี้ด้านแบบนี้
ใช่ครับ
มันก็จะเกาะได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดมันเงาอ่ะเป็นไงมันลื่น
ครับ ครับผม
เวลาเราใช้งานครั้งแรกออกไปรู้สึกว่ารอบเครื่องมันสูงๆนะอะไรประมาณนี้แต่เวลาเราใช้งานไปสักพักใหญ่ๆสักเอ่อสองอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ย
อืม
รถเราทำไมมันเดินดีวะมันตึงดีวะมันเปิดแล้วมาดีวะแต่พอแรกๆมาทำไมรอบเครื่องมันสูงวะอะไรประมาณนี้
ครับผม อืมครับ
นะครับฉะนั้น ช่างกิ๊งก็เลยทำเป็น ด้านกับเงาเพื่อให้เห็นความแตกต่างว่าไอ้อันนี้องศาที่หนึ่งอันนี้องศาที่สองอย่างที่ช่างกิ๊งเคยอธิบายไว้นะครับว่า
อืม
ย่านนี้เป็นย่านที่ช่างกิ๊งคำนวณไว้แล้วเพราะว่าช่างกิ๊งเนี่ยออกทริปบ่อยเดินทางบ่อยแล้วก็ใช้รถออโต้เป็นชีวิตจิตใจพูดง่ายๆว่าตั้งแต่สมัยนูโวแล้วนูโวมีโอ
ครับ ครับ อ๋อ
พี ซี เอ็กซ์ มาเล่นมาตลอดจน
นูโวนี่มันเป็นสายพานรุ่นแรกเลยนะ
รุ่นแรกเลยใช่ช่างกิ๊งเล่นรุ่นแรกเลยแล้วก็
อ๋อ
พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ออกมาตัวแรกเลยช่างกิ๊งก็เล่น
ครับ
แล้วเดินทางไกลแล้วช่างกิ๊งจะรู้ว่า ชามเนี่ยแนว touring เนี่ยควรจะปรับแบบไหนควรจะทำแบบไหนเนาะตอนนู้นเนี่ยช่างกิ๊งไม่มีแท่นกลึงก็ต้องไปจ้างเขาแต่ตอนนี้ช่างกิ๊งมีแท่นกลึงช่างกิ๊งก็คิดค้น
ครับ
ไอเดียขึ้นมาว่าอยากปรับแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้แล้วทำไมลูกค้าถามว่าช่างกิ๊งครับชาม
ครับ
สอง เค สอง เนี่ยแนว touring อะเม็ดหนักแท้ๆทำไมมันออกตัวแรงจังเหมือนแนวซิ่งเลยช่างกิ๊งก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดและไอเดียที่ใส่มันลงไปที่ชามอย่างร่องตัวเนี้ยก็มีผล
อืม ครับ
นะครับทำให้ต้นแรงแม้กระทั่งเราใส่เม็ดหนักๆก็ตามแต่มันสามารถที่จะเฮ้ยทำให้รถมันแรงขึ้นได้
ครับ ครับ ครับ
โดยเราใส่เม็ดหนักรอบก็ไม่ฟรีด้วยแล้วก็องศาตัวนี้ก็มีผลนะครับองศาที่เราปรับเนี่ยมันก็มีผลฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อเรื่ององศาหน้าชามเรื่องเม็ดต่างๆอะไรพวกนี้มีผลหมดเลยต่อการใช้งานทั้งสิ้น
ครับ อืม แล้วอย่างชามใบใบนั้นต้องต้องปรับเหมือนกันกับอันนี้ไหม
ต้องต้องปรับครับตัวนี้ก็ต้องปรับกันแต่ว่าเราเองจะปรับแค่หน้าเดียว
สอง ต้องสององศาเหมือนกันไหม อ๋อครับผม
ไม่ได้ปรับเป็นสององศา
ครับครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นชามใบพัดเหมือนชามนอกอะเนาะเรียกชามนอกใช่ไหม
เขาเรียกว่าชามนอกใช่ชามนอกหรือเรียกว่าชามใบพัด
อ๋อ ครับผม อ๋อแต่อันนี้จะปรับเป็นองศาเดียว
อันนี้ก็เราก็จะปรับเป็นองศาเดียวตามสูตร
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาปรับเป็นองศาเดียว ตามสูตร ใบพัดก็กลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม
อ๋อ
หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้อ่าก็
แต่อันนี้จะดูดูเป็นองศาเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ พ่วง แรงแรงแรง
ครับผม สูตรนี้เลย สอง เค สอง
สอง เค สอง นะครับแล้วก็
ครับผมทู เคทู นะ
นะ ทู เค ทู แล้วก็ปั๊มโลโก้ไว้ให้
อืม
ปั๊มโลโก้ไว้ให้นะครับ โลโก้ GLP นะ
จะไปลองใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมา อธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่าเวลาขับขี่ feeling มันเป็นยังไงเนาะ จากจากที่ช่างเขาอธิบายให้เราฟังก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่เยอะก็น้อยนะผมว่านะ ตรงนี้คือขั้นตอนการขัดร่องเม็ดนะ
ใช่ครับขั้นตอนการขัดร่องเม็ด ขัดร่องเม็ดก็ต้องมีองศา
อืม
หาองศาให้ได้ก่อนพอหาองศาได้ปุ๊บเราก็จะขัดร่องเม็ดเอา
ประมาณนี้เลย งานพี่เขาค่อนข้างที่จะละเอียดนะทุกคน
โอ้
ละเอียดมากเลย
ละเอียดเยอะครับ กว่าจะได้ชามออกมากว่าจะอะไรออกมา ใส่ใจทุกขั้นตอน
เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจร้านที่เขาให้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยเนี่ยเพจนี้นะถ้าใครสนใจอยากจะทำก็ เพจนี้เลยนะ หลังจากที่ผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะออกไปเทสให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามันจะ ตอบสนองอารมณ์เราได้ดีขนาดไหนเนาะ แต่ที่ผมต้องการนะคือสเปคของผมคือไม่ต้องการให้รอบเครื่องมันสูงนะอยากให้รอบเครื่องมันต่ำลงแล้วแบบแต่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยสมมติว่าปกติวิ่งร้อยนึงเนี่ยรอบเครื่องจะอยู่ประมาณ หกพัน ใช่ไหม ร้อยสิบหรือร้อยยี่อะไรเงี้ยถ้ามันเป็นไปได้นะมันก็จะดีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วรอบต่ำมากแต่กำลังเครื่องเรามันไม่ถึงมันก็จะมันจะก็จะวิ่งไม่ได้นะรถอ่ะมันต่ำมากก็ไม่ดีนะทุกคนต้องบอกก่อนนะ แต่ผมต้องการแค่ หกพัน รอบวิ่งสักร้อยสิบประมาณนี้อ่ะได้แค่นี้ผมพอใจนะจากรถเดิม หกพัน รอบวิ่งร้อยเดียวเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมพี่เขากำลังประกอบ
เหมือนเดิมครับรื้อมาแบบไหนก็ให้ประกอบไปแบบนั้น ยิงก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทรถก่อนเพื่อให้สายพานมันเข้าที่ก่อน อ่าเมื่อเข้าที่เสร็จแล้วสังเกตไหมครับว่าสายพานเขาจะตึงนะครับเขาก็จะตึงถ้าเป็นชามสไตล์ซิ่งมันก็จะมีตีแข้ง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 ตลอดเวลา
ครับผม
อ่าเมื่อเราสตาร์ทรถเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอย่าลืมครับ หวดอีกรอบหนึ่งนะครับจะใช้ใช้เครื่องมือ หรือไม่ใช้ประแจปอนก็ได้ครับแต่จริงๆจะใช้ประแจปอนถ้ามีประแจปอนให้ใช้ประแจปอนมาเลยนะครับกันพลาดนะครับอีกอย่างหนึ่งว่าเคยเจอกับตัวเองแล้ว ใช้ปืนล้มนี่แหละยิง แล้วชามมันวิ่งออกมา
อืม
ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยครับใช้ประแจท้องดีกว่า เรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็ประกอบก็ใช้งานได้เลยโอเค
ครับผม โอเคเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปลองกัน
ไปเดี๋ยวชิคลองให้
ครับผมนี่นะร้านนี่เลย
อ่ะรีโมทใกล้ๆหน่อย โอเคได้แล้วได้แล้วโอเค
จ้างเขาไปลองให้ นี่ครับร้านนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ด้วย ไปแล้วโอ้ มาแล้ว นี่ช่างบอกว่า
ไปอันนี้ให้เจ้าของเขาลอง
ช่าง ผ่านเลยเดี๋ยวผมลองขี่กลับบ้านเลยดีกว่าครับผม
โอเคครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันในระหว่างทางครับสำหรับช่างวันนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ครับ ได้ครับผม
ครับผมยังมี
ก็ยังไงก็ช่างกิ๊งก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทาง เพจนะครับ GLP Racing นะครับแล้วก็เรื่องของทำชามแนว touring นะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถออโต้ประเภทไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะนำรถเข้ามาใช้บริการได้นะครับช่างกิ๊งก็หลักๆก็จะมีทำเรื่องของชามอย่างเดียวนะครับก็มีการการติดกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของกล่อง GLP ไม่ว่ากล่องยกหัวฉีดนะครับกล่องเพิ่มแรง torque แรงบิดอะไรต่างๆพวกนี้ช่างกิ๊งก็ยังมีการ ทำอยู่ตลอดเวลาแต่ช่างกิ๊งจะไม่มีการทำ service พวกล้างข้างอะไรต่างๆพวกนี้จะไม่มีทำชามอย่างเดียวฉะนั้นช่างกิ๊งเน้นชามอย่างเดียวโอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อืม feeling แรกก็รู้สึกว่าจังหวะออกตัว รอบต่ำลงนะแต่ว่ารถก็ไม่รู้สึกว่ามัน มันหนืดนะไม่ยืดนะ แต่ว่ารอบต่ำลงจริงแต่ว่ามันก็ยังมีแรง torque ที่ดีอยู่นะผมว่า รู้สึกได้เลยนะผมจากที่สังเกตดูนะตอนเนี้ย รถผมนะวิ่งอยู่ถ้าวิ่งร้อยหนึ่งนะเนี่ย ถ้าวิ่งร้อยหนึ่งอะรอบเครื่องจะอยู่ประมาณห้าพัน ห้าพันห้านะร้อยหนึ่งนะจากเมื่อก่อนหกพันเนาะ ลงมาโอ้ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าห้าร้อยรอบนี่ไม่ใช่น้อยนะ แล้วแบบอัตราสิ้นเปลืองนี่แบบ โอ้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะตอนเนี้ย อัตราสิ้นเปลืองผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะจากตอนแรก ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะโอ้โห ขึ้นมา สิบเอ็ด กิโลต่อลิตรเลยนะทุกคนในเส้นทางที่เส้นทางเดียวกันอ่ะนะเออมันก็เหมือนว่ามันจะประหยัดนะจากที่การคำนวณ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าร้อยยี่จะใช้ความเร็วรอบเครื่องเท่าไหร่ปกติร้อยยี่จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน รอบนะ อันนี้ หกพันห้าร้อย นะทุกคน โอ้โห หกพันห้าร้อย ร้อยยี่แล้วอะ โอ้โหดีจริงๆนะสำหรับชามทัวริ่งนะ รอบเครื่องต่ำๆนะแต่ว่าความเร็วนี่เพิ่มขึ้นเนาะ โอ้โห เออใช้ได้เลยทุกคน แล้วเราแบบรู้สึกว่ารถเรามันมันนุ่มขึ้นนะ มันไม่สั่นไม่สะท้านแล้วความเร็วมันก็เพิ่มแล้วทีนี้เครื่องมัน รอบมันต่ำแต่ว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นมันทำให้รถรู้สึกเหมือนรถเราเบานะ เครื่องทำงานเรื่อยๆนะโอ้โห รอบมาแบบต่ำๆความเร็วสูงๆเนี่ย ผมว่าแจ๋วเลยนะทุกคน โอ้ขับสนุกมากเลยนะ ดูเลยยังไม่หกยังไม่หกพันรอบเลยร้อยสิบแล้วอ่ะจะร้อยสิบอยู่แล้วอ่ะ เลยหกพันรอบไม่จะร้อยยี่แล้วอ่ะทุกคน โอ้โห เออดีจริงๆนะ จริงๆความเร็วเราเวลาเราเดินทางจริงก็อยู่ประมาณร้อยยี่ร้อยสามสิบอะนะรอบเครื่องต่ำๆแบบนี้นะผมว่าเหมาะกับการเดินทางไกลมากเลยนะคน อ๋อตอนเย็นมาลองกันอีกทีนะว่า ความเร็ว top speed ชามทัวริ่ง จะได้เท่าไหร่เนาะ ไปเดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนเย็นเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้ผมมากับน้องอีกคันนึงนะเป็นฟอร์ซ่าตัวใหม่เลยเป็นตัวสองพันยี่สิบสี่แล้วเราก็ test trip พร้อมกันนะมาดูอัตราการสิ้นเปลืองนะน้องรถรถน้องเขาเป็นรถเดิมเนาะส่วนรถผมเป็น เนี่ยผมอย่างที่บอกว่าทำ ชามาสูตร เค สอง เค นะ ดูว่ามันจะยังไงนะ ตอนนี้ มาดูรอบเครื่องนะว่ามันจะเท่าไหร่ เจ็ดพันรอบนะอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่แล้วมาดูว่าร้อยสี่วิ่งอยู่เท่าไหร่ ร้อยสี่เจ็ดพันกว่านะ ร้อยยี่อยู่หกพัน หกพันห้า ประมาณหกพันห้านะร้อยยี่ เดี๋ยวมาดูความเร็ว แม็กซิมัมกันนะ ไป ใส่เต็มพิกัดเลยนะทุกคน ร้อยสี่ ร้อยห้านะ ร้อยห้าสิบห้านะ ดูได้จะถึงร้อยหกหรือเปล่าแล้วทุกคน ตอนนี้รอบอยู่แปดพันหนึ่งนะ ไม่ถึงว่ะเท่าเดิมนะแต่ว่ารอบจะต่ำลง แม็กซิมัมไหมเด้ ลมแรงหรือเปล่าไหนมอบเด้ โอเคประมาณนี้ ไม่เห็นเลยน้องหายอ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าไหลๆเนี่ยอาจจะถึงร้อยหกนะแต่ตอนนี้มันเป็นรถเปล่ายังไม่ได้ขนของนะเราเน้นแบบว่ารอบต่ำๆประหยัดน้ำมันนะ เราความเร็วปลายผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เจ็ดพันรอบร้อยสามสิบนะนี่ เจ็ดพันรอบร้อยสามสิบ โอ้เกือบร้อยสี่แล้วเจ็ดพันรอบ
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชามทัวริ่งของช่างกิ๊งเนาะสูตร สอง เค สอง นะสำหรับผมก็เป็นที่น่าพอใจนะผมก็จะประมาณนี้แหละที่ผมชอบเนาะส่วนเพื่อนๆท่านไหนชอบการขับขี่สไตล์เป็นของตัวเองก็ลองปรึกษาช่างเขาดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ